ใส่เบิดบ่เจ้าของบ่วงอ่ะ 15 หลังอ่ะ เบิดเลยบ่ โอ้ พี่ละ เขาใส่บ่เบิดเด้พี่ <laughs> ได้ใส่แค่ 40 หลังหนึ่ง รวมกับของเจ้าของเป็นเท่าไหร่ 50 หลัง เออ จักสิเป็นจังไดล่ะ มื้อแลงเอาผากับเอาตอกมานำเนาะ <laughs> เพีย
ของค่อย ของค่อย ค่อยก็บ่มั่นใจเด้อ
บ่มั่นใจกันบ่ นี่บ่ใส่กันแท้คันนี่บ่ แม่นเบิดเลยบ่นี่
สองฝั่ง
โอ้ย ยาวฮอดพุ่นเลยพุ่นน่ะ โอ้ย คักเด้ <laughs> เอ้า มืดๆ เฮาจั่งมาลุ้นไป ไป ฟ้าบ่สมพอไปแล้วบ่ มันสิทุ่มหนึ่งแล้วเด้
ไปยายนนท์
ไปเดี๋ยวนี้แล้วไป
ไป
ไปเข้าไป ย่างบัด เตรียมก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องเอฟซีทุกท่านนะครับผม ครัวปลาแดกคืนนี้ก็พาพี่น้องมาหางบ่วงนอนคืนกินข้าวทุ่งกับทีมงานนี่คือเก่าแล้วครับพี่น้อง รอบนี้ <laughs> มาลองซ้ำหมายเก่าหมายสารคามครับพี่น้อง <laughs> เป็นลายต่างจักหน่อย ได้ใส่บ่วงกันอยู่ 40 50 หลังนี่แหละครับพี่น้อง มันเป็นทางมันเป็นเสาๆ เก่าๆ ผมก็เลยนี่ เตรียมผามาพร้อมรอบนี้ นี่ใส่ละตอกเด้ เออ ให้แม่บ้านเพิ่นสั่นตอกคือเก่าล่ะ ถ้า <laughs> เอาเก็บไว้เป็นแผนสำรองครับพี่น้อง เผื่อบ่วงบ่หมาน ไป เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งบ่วงนำกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปยามบ่วงดีดที่แม่บ้านผมเพิ่นใส่ไว้ ประมาณ 15 หลังนี่แหละครับพี่น้อง เอาไปไหม <laughs> ให้เพิ่นเป็นคนย่างลุ้น <laughs> ตอนนี้เวลาประมาณทุ่มกว่าๆ แล้วครับพี่น้อง บ่ติงเลย เบิ่งแต่ ถ้าบ่ดีดก็คือ ถ้าสายยังอยู่คือเก่าก็คือบ่มีหยัง เพราะว่าบ่วงดีดนี่ ถ้าแม่นหนูผ่านจั่งใดก็ต้องดีด <laughs> หลังใดก็ซื่อลือซื่อลืออยู่ จั่งใดบ่มีดีดแล้ว โอ้ย เบิ่งแนวเพิ่นหยุมใส่ครับพี่น้อง ข้างบนนี่ก็แม่น 15 หลัง ปานบ่มีหนู 15 หลังปานบ่มีหนู มิดซีดีปานนั้นวะ ออกมาเว็นโพดบ่ บ่นะเนาะ บ่เว็นก็บ่เว็นนะ
ไม่ดี
บ่ดีก็ไป <laughs> บ่วงดีด15หลัง บ่ขยับจักหลัง ผมว่า สิเป็นคือจังที่คิดไว้แล้วเอ้า อันนี้บ่วงพานผมเด้อนี่ครับพี่น้องบ่วงพานบ่วงพานเผิด บ่วงพานเผิดมีหนูพานแต่บ่วงดีดเผิดบ่มี ใส่
มันย่านยังวงเหรอยังวงใหญ่เลยปะ
ต่อๆกัน <laughs> ไปเดี๋ยวไปลุ้นของผมต่อเลยครับพี่น้อง ผมว่าหลังพุ่นบ่วงล่มไปแล้วครับพี่น้อง แม่นบ่แม่นบ่แม่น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 เห็นเหลี่ยมปลายบ่วงอยู่นั่น กูจุดบ่ ก็มีโอ้โหเห็นแล้วครับพี่น้องเห็นหางแล้วเห็นหางแล้วเฮ้ย หางแรกมาแล้วครับพี่น้องเอ้ยบางสิบ่ได้เห็นหาง
เฮ้ ย <laughs>
ได้เห็นหางอยู่เด้อ <laughs> ไป บ่วงส่วนใหญ่ยังบ่ได้ตีงอยู่ หลังนั่นบ่วงล่มครับพี่น้อง อุ้ยหลังพุ่นก็ล่ม หลังพุ่นก็ล่มเดี๋ยวขอเบิ่งหลังนี่ก่อน โอ้ยเห็นเหลี่ยมปลายบ่วงแล้วครับพี่น้อง กูจุดบ่โอ้ยยุ่มยุ่มยุ่มมียุ่มมียุ่มมียุ่ม โอ้ยบักกูจุดใหญ่ครับพี่น้อง โอ้หางสอง
ใหญ่จะเดินอยู่นะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้
โอ้ ยเกื
ยใจหายวับเลย
อบเสีย โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย หลุดมือ
ได้ตัวหนึ่งหลุด
หมานก็ไม่หมานยังทำเสียอีกที
ได้ตัวหนึ่งหลุดตัวหนึ่งสิบ่เอาเด้
เกือบโดนฆ่าทิ้งเลย
กินท้าอะไรไปเรื่อยไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งก่อนพี่น้อง นี่ ผมใส่ไปนี่ครับพี่น้องนี่ บ่วงหาย
อ้าว
บ่วงหายไปแล้ว
โอ้ยมันก็เล่นไปผุดแล้ว
โอ้ เหลี่ยมไปบ่วงเห็นเหลี่ยมไปบ่วงแล้วเห็นเหลี่ยมไปบ่วงแล้ว
อยู่ไหมล่ะ
อุ้ยสร้างมั่งครับพี่น้องสร้างมั่ง มาเรียบร้อย ฮีตัวนี้ก็บ่ขี้ลายเด้อครับพี่น้องนี่ หางสาม ไป ผมว่า บ่วงมานอยู่นี่ ตอกบ่ต้องสั้นก็ได้ดอกนี่
อย่าง
ว่ามันบ่วงหายล่ะนั่งยุ่งยุ่งยุ่งอุ้ยแม่นอีหลีแม่นอีหลียุ่งยุ่งอุ้ยบักกูจุดครับพี่น้องนี่กูจุดไง โอ้หางนี่ก็บ่ขี้ลายเด้อครับพี่น้องนี่ บ่ต้องสั้นหรอกครับพี่น้องตอกเลยยังคือได้ยินเสียงแกกเมื่อกี้หนูบ่
ไม่รู้อ่ะ
ยินเสียงแกกเมื่อกี้นี่ โอ้ว่ามันสิบ่เห็นหางบ่แม่นเด้อนี่ เปิดยัง <laughs> เปิดยังหมานอยู่ โอ้ยหลังพุ่นหลังพุ่น ล้มไปแล้วล้มไปแล้ว ล้มไปแล้ว ใช่ละโอ้พี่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  โอ้ยนี่ก็กูจูดครับพี่น้อง กูจูด มาเรียบร้อย โอ้ หางนี่ก็บ่ขี้ลายวู้มีแต่ว่าหางเอฟๆครับพี่น้อง เอาเก็บไว้ซะตอกนั่น ไป ไปลุยกันต่อครับพี่น้อง ตอนนี้เหลือบ่วงบ่ถึง10หลังแล้วครับพี่น้อง เหลือแค่ยุ่มๆนี่ละ เดี๋ยวไปยังเห็นเหลี่ยมปลายบ่วง <laughs> ตั้งถือเฮ้ย หลังนี่ หลังนี่ จูดกูดครับพี่น้องโอ้ย พี่เด้อบ่ได้ขี้ลายเด้อ โอ้ แต่ละหางนี่ถือว่าบ่ธรรมดาครับพี่น้องหมายสารคามนี่ จักหางแล้ว หกหาง โอ้ บ่วง40 50หลังครับพี่น้องเห็นหกหางอยู่เด้อ แค่อีก2-3หลัง สุดท้าย บ่วง บ่ติงเลย สรุปผลงานรอบกลางคืนครับพี่น้อง บ่วง50หลัง เห็นอยู่
อุ้ยอย่านับเถอะ50อันนั้นนะ
เห็นจักหางหกหางบ่
หก
หกหางโอ้ถือว่าธรรมดาบ่ธรรมดาแต่ว่าไม่บ้านผมนี่บ่เห็นจักหางครับพี่น้องรอบนี้
มันไม่ค่อยมั่นใจไง
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งพ่อใหญ่กับพานนนท์ก่อน โอ้ทรงคือสิหนาวเนาะ หนาวอยู่นี่ไง เป็นจั่งใด
ให้แหนงหน่อย
ใครแหนงน้อยรอบนี่โอ้นี่บ่ จักหางนี่
สี่
โอ้สี่หางหางใหญ่พร้อมเด้อใส่ของไอ้นนท์เด้
นี่ดิ
ใส่
นี่
โอ้ <laughs> บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาครับพี่น้องไอ้นนท์
ห้า
จักหาง
หก
หกหาง
หกคุณน่ะ
หกหางเอา ซ้ำกันซ้ำกัน <laughs> มื้อนี้แม่บ้านผมว่าสิอยากกินผัดเผ็ดเด้มื้อนี้
พัดด้วยกับพัดตัว
หนูนา
ไม่ได้ว่าแล้ว
โอเคจัดไป ผัดเผ็ดสูตรแม่บ้านผมนี่หนักเครื่องแต่นายแล้วครับพี่น้องเนาะ โยนลงไปบื้อ ใส่หลายเข้มหลายเด้อนี่ ปลาแดกก็ใส่เด้อครับพี่น้องขาดบ่ได้ ผัดเผ็ดแต่ใส่ปลาแดกนี่ สูตรเพิ่น นัว เครื่องลงโอ้ยเกือบ่เกือบเกือบเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
อุ้ยแม
ไปจังซั่น
เกือบบ่ได้กินแล้ว เออใจเย็นเด้อหัวหน้าใจเย็นเด้อทำสิบ่ได้กินเด้ ตามด้วยผัก ทุกชนิด ผักอีตู กับกะเพราอีกคือเก่า นัว ผักอยู่ก็เป็นใช้ได้บัดนี้ ขอชิมหน่อย คักแล้วคักแล้ว มายกเลยดีกว่ามา
นี่มันพอไข่ไหมวะ
เอาจานเดียวเลยบ่
จานเดียวเลย
เออ
จานเดียวเลย
เอาทัพพี่เนี่ยหับทัพพี่เนี่ย
มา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  อืม
จวกเลยเด้
มา
บูย บูย
พอปะล้นไหมเนี่ย
พออยู่พออยู่บู
มันสิกินเบิดเลยปานนี้
เออ
ยเฮ็ดจังได๋สิกินเบิดบาดนี่ อ๋อเอา
เตรียม
ยับไปยับไป
จานอะไรเงี้ย
อุ้ยเอาลองมึงกันนะเนี่ยลองมึงกันนะ คักบ่ น้ำหนาวนี่
อะ
กินได้เป่าบ่รอบนี่
น้ำก็เนาะ
เฮ้ย
เจ้าเจ้าเจ้า
แซ่บคือเก่าหั่นล่ะ
แบบเพื่อน น้ำ
มาเด้อมาเด้อครับพี่น้อง กิน ผัดเผ็ดหนูนาแม่นบ่แม่นบ่
แม่น
ผัดเผ็ดหนูนา
ใช่
เผ็ดกับเผ็ดอหลี
เผ็ดอีหลีแม่นบ่
<laughs> ดี
ฮะลองมึงนะ
อืมจริงด้วย อืมแต่ว่าอร่อยนะ ถ้าไม่เผ็ดไม่อร่อยนะ
ตอบ สมชื่อผัดเผ็ดอีหลี
อืม
จำน้ำก็ดอกกินแต่ขั่วหลายเนาะ
อืมเปลี่ยนเมนูบ้าง
เปลี่ยนเมนู
เปลี่ยนรสชาติเปลี่ยน บรรยากาศไปเรื่อย ถือว่าบ่ผิดหวังดอก
นี่พริกไทย พอดีพอดีเลย
รอบนี้บ่เลย
พอดีเปื่อยๆเลย
บ่แตะพริกไทยแล้วบ่รอบนี้พี่นนท์
เพิ่นกินไปแล้ว
กินหมดสองพวงหมดเลย
ว่ามันรอบนี้เผ็ด
บอกคะน้าแล้วดอกแค่นี้ มีพริกหยวกแล้วนะ
กินกันบ่เบิดครับพี่น้องรอบนี้เอ้ยมันเผ็ดซะแล้วล่ะผู้ใดก็ได้ถอยกันเบิดล่ะ
แต่ว่าบัดแซ่บเผ็ดแต่บัดแซ่บ
พ่อใหญ่ก็พานนท์กะ กินข้าวแล้วกะ ลุยเลาะบ่วงตอมนั่นครับพี่น้องเพิ่นกำลังมัน ผมก็ <coughs> โอ้ย ผมก็ไปบ้านกะคือเก่าล่ะก็สิกางเต็นท์เลยล่ะมื้อเช้านี่ย่านบ่เห็นหยังอยู่ครับพี่น้องเพราะว่ารอบมันขึ้นมาแล้วไปมื้อเช้าพุ่นล่ะครับพี่น้องจังตามเบิ่งนำกันอีกเที่ยนึง ตอนนี้เวลา6 โมง <laughs> อากาศกำลังดีครับพี่น้องเช้านี้บ่ร้อนบ่หนาว ไปยังคนน่ะ ไป เดี๋ยวไป กู้บ่วงรอบเช้านำกันครับพี่น้องเห็นจักหางก็ดีใจแล้วล่ะเช้านี้ <laughs> เพราะว่าเมื่อคืนนี่หมานไปแล้วเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นบ่วงดีดที่แม่บ้านผมใส่ก่อนเลย บ่วง15หลัง รอบกลางคืนนี่ บ่เห็นจักหาง รอบเช้านี่สิบ่ปลุกให้เพิ่นจักตัวจักใดแน่บ่ หนูมันพอสงสัยนี่ครับพี่น้องเบิ่งแน่นี่ขวยกับขวยเก่าๆ ทางกับทางเก่าๆ ก็มีรอบหมานรอบบ่หมานแน่ล่ะเนาะ หมานคุรอบหลายก็ <laughs> ดับทนแล้ว นี่หลังนี่คือว่ากูหั่นน่ะ
อ่ะลืม
เอ้ย
เฮ้ยเสียง
บ่ดิ เฮ้ยอิหยัง
เฮ้ยดิน
อิหยังอิหยัง
กระตุงเลยนั่นน่ะยาตุงเลย
<laughs> มีตัวบ่
เออโอ้ยตรงไหนว่าตรงนี้
โอ้ เสร็จละ นี่บ่โอ้
พี่ยาขย่มแบบบักแหงเลย
มันเอาครับ บ่ โอ้มีตัวแล้วครับพี่น้องนี่โอ้ ยผลงานแม่บ้านเช้านี่ครับพี่น้อง หางแรกของเช้านี่โอ้
ค่อยคิดว่าค่อยจะกินแห้วแล้ว
เออ โอ้เห็นทางก็ดีใจเลยครับพี่น้อง สงสัยสิมีหางเดียวเท่านั้นแหละครับพี่น้องตรงนี้ มัน ทางมันพอสงสัย พอสงสัยนี่มีโตก็ถือว่า เข้าเป้า เฮ้ย หลังนี่บ่วงดีดอีกแล้วครับพี่น้อง เฮ้ย ว้าย ดีดซื่อๆ แต่บ่มีตัว <laughs> เอ้ย สงสัยสิแม่นหนูน้อยครับพี่น้อง ลั่นแล้วมันลั่นพลาด ลั่นบ่ติด
ลักลั่นเหรอ
เออ บ่รู้ บ่ได้ลักลั่นดอก ต้องมีหนูพรานแหละ น่าสิเป็นหนูน้อยไปแล่นพราน นี่ไงครับพี่น้อง ทาง นี่ขวยมัน พอสงสัย พอสงสัยก็มีโตอยู่เด้อ จั่งใดนิ่งเลยบ่ หลังข้างบน เบิดแล้วครับพี่น้อง บ่วงดีดเพิ่น บ่วง 15 หลัง เห็นอยู่หางหนึ่ง <laughs> ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปกู้บ่วงของผมต่อเลย บ่วง 40 หลัง อย่าให้อายแม่บ้านเพิ่นเด้อ โอ้ มีหนูพรานนี่ครับพี่น้องแม่พี่ โอ้ย แต่ว่าแฮ่งบ่ติดโต ถ้าบ่เห็นหางอยู่ตรงจุดนี้ก็ย้านบ่เห็นอยู่ครับพี่น้องเช้านี้ เพราะว่าตรงจุดอื่นนี่ผมใส่ห่างๆ เฮ้ย บ่วงหายไปแล้วครับพี่น้อง อุ้ย นี่ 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 โอ้ บ่วงล้มไปแล้ว แต่ว่าแฮ่งบ่ติด เอ้ย ฟ้าว ฟ้าว บ่วงล้มว่ามันเรียบร้อยแล้ว ผัดบ่แม่น เพราะว่าบ่วงส่วนใหญ่ผมหยุ่มใส่อยู่นี่ล่ะ โอ้ พรานตัน ไปพรานเกือบคู่หลังเลย มึงแน่ มึงแน่ทาง เมื่อคืนนี่ก็บ่มีหยังตรงจุดนี้ แต่ว่าหนูนี่อยู่แท้ๆ แต่ว่าแฮ่งบ่ติดตัว พรานคู่หลังเลยครับพี่น้อง บ่วงพรานคู่หลัง แต่ว่าแฮ่งพรานคู่หลังแต่บ่หมาน หลังนี่คือมุนน้ำพับจังสั้น ไหนอุ้ย โอ้เป็นไส้บักจุ๋มจิ๋มเด้อครับพี่น้อง หางแรกของผมมาแล้วครับพี่น้องถึงสิสู่หางของแม่บ้านบ่ได้ก็ <laughs> บ่เป็นหยังว่าจะได้เห็นหาง <laughs> ไปตอนนี้เหลือบ่วงอีกบ่ถึง10หลังแล้วล่ะครับพี่น้อง ผมว่าหลังนั้นบ่วงผมล่มไปแล้ว แม่นบ่โอ้ยแม่นอีหลีแม่นอีหลี โอ้แม่นหยังนี่ มุนน้ำหับ
อิหยัง
บ่วงหาย มุนน้ำหับเลยนี่ โอ้ยอิหยังนี่โอ้ย
บ่วงเหรอ โอ้โห
มันกัดบ่วงหนีไปแล้วครับพี่น้อง
น่าจะไซส์ใหญ่เลยว่ากัดอ้ย่างเงี้ย
โอ ย น่าจะใหญ่อยู่เด้นี่คิดว่านี่เบิ่งห้อยมุนเนี่ยมุนน้ำหับปานนี่เอาหาเบิ่งให้แน่
แอบข้อนี้หรือเปล่าข้อข้างๆนี่
หาเบิ่งให้แน่เพียง มันเหลือปลายอยู่นิดมันเหลืออยู่ นิดนึงเพียมันเกาะ น
อู้ฝ่ามือหนึ่งอี่ยู่
เออหูยยังหลายเติบอยู่เออ
ครึ่งหนึ่ง
มันห้อยเขียวหนูคือเขียวหมาวะนี่
ไม่น่าจะข้ามไปฝั่งนู้นนะ
ฮะลองหาเบิ่งนี่ เพียเดี๋ยวหาเบิ่งก่อนครับพี่น้องเพราะว่ามันขาดไปตั้งครึ่งนึงพุ่นนะ
มันไม่น่าจะข้ามไปหรอก
เพียมัน ติดอยู่จักแจนึง ถ้าแม่นเบิ่งก็สิยุดอยู่ดอก น่าจะข้ามมันบ่ได้ดอก ข้ามฝั่งน่าจะข้ามบ่ได้
โอ้ยไม่ต้องหาแล้ว
เป็นหยัง
นี่ขี้หมานี่ กวางเย้ยไว้เลยนี่
<laughs> บักซี่ขามารอบ่
เออเอาไปแล้วล่ะมันอยู่ตรงนั้นกับตรงนี้
โอ้ สงสัยบักซี่ขานำไปแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งโดยรอบก็บ่เห็นอีหยังเด้ เพราะว่าถ้าแม่น มันยังอยู่นี่มันต้อง ยุบๆอยู่แถวนี้แหละเนาะ อันนี้
ไปลองหาก่อนสดๆใหม่ๆเลยนะเนี่ย
สดๆใหม่ๆเลยบ่
<laughs>
เฮ้ย หางสองก็บ่ได้เห็นหางจ้อย บ่ ฟุกนอนเอ็ดเปียดอยู่แถวนี้เนี่ยเนาะ ยังหวังยังหวังยังหวังอยู่
เอาไปแล้วล่ะ มันไกลปานนี้เนาะ
โอ้ย ได้ยินเสียงอยู่พุ่น หางสองก็สิบ่ได้เห็นหรอกครับพี่น้อง
ตามไปทัวร์ว่ะ
บักซี่ขาวไปกินแล้วล่ะไป บ่วง จุดนี้บ่วงบ่จริงตั้งแต่รอบกลางคืนจนฮอดเช้า ทางก็ว่ามัน หนูยังอยู่อยู่ล่ะ แต่ว่า บ่วงก็บ่ติง พุ่นมึงแน่พุ่นครับพี่น้องฮู้เพิ่น ขวยเพิ่น แต่บ่วงบ่ติงเลย เอ้ยสามหลังสุดท้าย เก็บให้นะ เบิดแล้ว สรุปผลงานเช้านี้ เห็นอยู่สองหางแหละครับพี่น้องของผมหางหนึ่งของแม่บ้านหางหนึ่งเอ้ายังดีก็บ่ได้เห็นหางหมดแล้วเนาะรวมกันกับรอบกลางคืนเด้รอบกลางคืนเท่าไหร่
6
รอบกลางคืน6หางรอบเช้า 2หางโอ้
8
บ่วง50หลังเห็น8หางนี่ผมก็ว่ามันหมานอยู่แหละครับพี่น้อง ถือว่า มารอบใดก็ บ่ผิดหวังหรอกครับพี่น้องหมายสารคามนี่มารอบใดก็พอได้อยากได้กินอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี้ก่อนล่ะครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานพ่อใหญ่กับพานนนท์ก่อนสีทรงเพิ่นมันหมานได้รอบไอ้เพิ่นยามบ่วงถึง 2 รอบเนาะ
นอนไม่นอนกันเลย
บ่นอนกันเลย ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าพุ่นล่ะครับพี่น้อง เป็นไงนนท์เช้าเนี่ย
10 กว่าหาง
โอ้
โอ้
บ่ธรรมดาตัวนี่รวมทั้งเบิดเป็นบ่ฮือ10หางเช้าเดียวรวมทั้งเบิดรวม
ขึ้นหลักสองตัวนี่
<laughs> ว่าไม่ได้รอบเช้า10หางโอ้คือโพดแล้วจังไดใหญ่
พี่เพิ่นน่ะ
โอ้พ่อใหญ่หมานตัวนี้รอบนี้
หมานด้วย
เบ้
เอิบด้วย
ย มาเด้อขวัญเอ้ยมาหลายๆรอบบ่หมานน้ำหมูจักเที่ยรอบนี้หมานสุดยอดเลยโอ้ใส่ได้ใส่ได้